อ๋อสวัสดีครับ ครับคลิปนี้ก็บอกขายรถแทรกเตอร์อีกคันครับ คันนี้เป็นคลัตช์เร่งครับคลัตช์เร่งนะครับไม่ใช่คลัตช์น้ำมันครับ ช่วงล่างก็ผ่านนะครับ โซ่ใหม่ครับ ขายหยุดกิจการนะครับ เสมอเปียบเลยครับโซ่ ขายกิจการนะครับไม่ใช่ว่าขาย อย่างอื่นนะครับ เมื่อก่อนทำไม้ยางครับตอนนี้ไม่ทำแล้วครับ มาดูอีกข้างครับโซ่ คันนี้บอกสี่แสนสามต่อรองครับสี่สิบสามต่อรองครับ สนใจก็ติดต่อผมก็มาได้เลยครับศูนย์หกสามศูนย์หกศูนย์ศูนย์สามแปดเก้าครับ ศูนย์หกศูนย์ ศูนย์แปดสาม เหนื่อยครับศูนย์หกสามศูนย์หกศูนย์ ศูนย์สามแปดเก้านะครับ ศูนย์หกศูนย์ โอ้ยลืมเลยครับ ศูนย์หกสามศูนย์หกศูนย์ศูนย์สามแปดเก้านะครับ ต่อรองเข้ามาได้เลยครับ ราคาคุยกันได้ครับ ขายเลิกกิจการนะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ